ดูให้ดีนะพระเราดีๆก็มีเยอะเราเป็นชาวพุทธเราอยู่รวมกัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหม เนี่ย แผ่นดินนี้บรรพบุรุษสร้างมา เราตอบแทนแผ่นดินได้อะไรมั่งเราแต่ตอบแทนข้าวน้ำโยมก็ให้กินทำอะไรเพื่อคนอื่นเขามั่ง พระองค์นี้จะทำ นะ ถ้ากูทำดีแล้วมันว่าชั่วให้มันชั่วไปเถอะ กูไม่ได้ดีได้ชั่วเพราะปากคนหรอก มันอยู่ที่การกระทำไม่ใช่เลยชั่วดีเนี่ย ถ้ามึงไปสวนโลกธรรมแปดแล้วมึงทุกข์ตาย ทำความดีเนี่ยคนอื่นไม่เห็นมันความดีมันหายไปไหมไม่หายหรอกมันก็อยู่ทำชั่วคนไม่เห็นมันก็ชั่ว คนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มี หลวงตายอมรับได้หมด นะด่ามาเถอะ นะ โอ้ยหลวงพ่อองค์นี้มีเมตตากูบอกกูไม่เคยมีเมตตาเลย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะหลวงตาเขา กูบอกฝนตกมันสงสารต้นไม้ไหมล่ะ มันสงสารชาวนาไหมฝนตกอ่ะมันก็ตกตามหน้าที่มันเราก็ทำหน้าที่ของเราไปทำที่เราทำได้ เราไม่เคยมองปัญหาให้เป็นปัญหาไง <laughs> บางทีเราคิดว่ามันเป็นปัญหาเราจะไปแก้ปัญหากลับไปเพิ่มปัญหาด้วยซ้ำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้ามันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ สองคนสองเหตุผลมันจึงได้เถียงกันส่วนมากคนที่เถียงกันจะมีเหตุผลนะ ถ้าคนไม่มีเหตุผลมันก็เถียงกันหรอก <laughs> ตาดำตาแดงเพราะเหตุผลมันต่างกัน ถ้าจะวางจริงๆอย่าไปพูดถึงเรื่องเหตุผลนะ ถ้ามีเหตุผลมันวางไม่ได้หรอก จริงไหมเหมือนเขาหรอกเขาด่ากูเนี่ยทำไมหลวงตาไม่ด่าตอบกูบอกว่าถ้ากูไปด่าตอบกูกับมันก็ไม่ต่างกันหรอก หรือมึงอยากเป็นอย่างนั้น <laughs> เหมือนหลวงตาบอกเราพยายามอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอะนะ แต่ไม่เคยอธิบายอะไรให้ตัวเองเข้าใจได้เลย พระพุทธเจ้าพูดให้สนใจตัวเองนะ ให้ดูตัวเองฝึกตัวเองดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นไม่ใช่เหรอ จะเอาอะไรนักหนา ฮะทุกข์ทำไมอ่ะเพื่อน มึงโง่ขนาดนั้น <laughs> เกิดมาทุกข์ให้โง่เหรอ
ส่วนใหญ่ก็จะมาก่อนความฉลาด
ใช่เขาบอกคบบัณฑิตกับคบคนพาล แต่เราก็จะมองหาบัณฑิตข้างนอก ลืมมองหาบัณฑิตที่นี่ บัณฑิตก็อยู่นี่แหละคนพาลก็อยู่นี่ <laughs> เชื่อไหม คนอื่นไม่ดีนะมึงยังหนีได้นะแต่ถ้ามึงไม่ดีล่ะ <laughs> ถ้ามึงอยากคบคนดีมึงก็สร้างตัวเองให้เป็นคนดีคบกับตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ ไม่แปลกหรอก ฮะที่คนคนหนึ่งตลอดชีวิตที่เกิดมาที่คนประนามหยามเหยียดหลวงตาตั้งแต่เด็ก สิ่งที่หลวงตามีคนอื่นไม่มีหลวงตาเคยอดอยากเคยยากจนเคยถูกดูถูกเหยียดหยามมาตั้งแต่เด็ก กลับเป็นผลดีต่อหลวงตา เพราะเรามีวัคซีนไง <laughs> เขาบอกว่าหลวงตาในสมัยก่อนเป็นผู้ด้อยโอกาส หลวงตาว่าไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสหรอกเป็นผู้ไม่มีโอกาส แต่หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ตัวเองไม่เคยเหยียบย่ำตัวเองไง ฮะ จะไปมัวให้ใครล่ะมาให้กำลังใจถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเอง ฮะ ความผิดพลาด ความอะไรเนี่ย นั่นแหละคือบันไดแต่ละขั้น อยู่กับกูกราบลายมึงเป็นผอ.ได้ยังไงวะ เห็นกูเป็นลาไปได้ <laughs> แหมมองกูเป็นลาไปได้ <laughs> มา หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ พระพุทธเจ้าสอนแต่พวกเราไม่ค่อยเชื่อท่านหรอก นะ พวกเอาแต่พิธีนะ พวกเราชอบติดพิธีไง แต่พวกเรายอมรับความจริงไม่ได้ หลวงตาพูดตลอดนะเมื่อสังคมออกห่างความจริงมากเท่าไหร่ รู้ไหม สิ่งไหนจะเกิดขึ้น คือคนที่พูดความจริงก็จะโดนรังเกียจเพิ่มมากเท่านั้น ทุกวันนี้มันหลอกลวงมันโกหก พ่อก็โกหกแม่แม่ก็โกหกพ่อลูกก็โกหกพ่อแม่ เราพัฒนาผิดหรือเปล่า ฮะพัฒนาวัตถุ เราไม่ได้พัฒนาสมองพัฒนาจิตใจเลย เราทำหน้าที่ของพ่อพอสมควรแล้วนะ เราทำหน้าที่ของพี่ของอะไรพอสมควรแล้วเราขอทำหน้าที่ของตัวเองได้ไหม ฮะเราอยากบวชเขาไม่อยากให้บวชนะ เขาก็พูดว่าทำไมคนอื่นอยากเดินไปถึงจุดนั้นแต่เราทำไมต้องทิ้งมา นี่แหละคนละโลก ละทั้งโลกออกมา เพราะธรรมเนี่ยมันสวนโลกมันไม่มีสาระใดๆเลยหลวงตา เพราะหลวงตาว่ามันไม่มีสาระ เหมือนกับแกเนี่ยเพื่อน แกคิดว่าจะทำชีวิตให้มันมั่นคงไง จริงไหมทุกคนก็เป็นอย่างนั้น แต่ลืมไปว่าชีวิตมันไม่ได้มั่นคงเลย มึงลืมอะไรไปหรือเปล่า ฮะ
คือจริงๆหลายหลายหลายอย่างเนี่ยแน่ใจว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่า
อนิจจัง ถึงไม่จริงไม่ใช่เหรอ ไม่เที่ยง ถ้ามันจริงมันต้องเที่ยงสิ มึงคิดว่ามึงมีมึงจริงๆเหรอ มึงสำคัญตัวว่าตัวสำคัญ ลืมไปว่าที่สำคัญมันไม่มีตัว เนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้มันหนักมากเลยนะคนแล้วเราจะพูดได้ยังไงเหมือนคนบ้าพูดให้คนบ้าฟังกันแหละ มันบ้าทั้งคนฟังและคนพูดอะเรื่องธรรมะเนี่ย ฮะ บางทีกูก็ยอมพูดอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่รู้ใครจะเข้าใจกูป่ะ <laughs> กูก็ไม่ได้สนหรอก <laughs> พูดไปแบบไร้สาระอย่างเงี้ยพระสิ้นคิดก็เป็นอย่างเงี้ย มึงจะเห็นความว่าไร้สาระมันก็มีสาระอยู่ในตัวของมันแล้วแหละ ความสาระเนี่ยมึงจริงจังนักหรือขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าลืมนะเราอยู่กับคนมีกิเลส เราต้องเข้าใจด้วย นะ เราจะให้เขามาเหมือนเราไม่ได้เราก็เหมือนคนอื่นไม่ได้หลวงตาเคยพูดตลอดมึงอย่าเอามาตรฐานของคนอื่นมาตัดสินตนอย่าเอามาตรฐานของตนไปตัดสินผู้อื่นสัจธรรมสัจจะแปลว่าความจริง เห็นความจริงคือเห็นอะไรรู้ไหมเพื่อน เห็นความไม่จริงไง
เห็นความไม่จริง
เห็นความไม่เที่ยง
ความไม่เที่ยง
มึงก็จริงจังนัก มึงยอมรับความจริงไม่ได้มึงจะไปพบความจริงได้ยังไง การเรียนรู้มันไม่มีขีดจำกัดหรอก เราจะเปิดใจไหมถ้าเรามีอคติเป็นอัตตาจะกั้นเลย ฮะ จะกั้นปัญญามันเหมือนมีม่านบังเราไว้ เราไม่เคยอิสระด้านมุมมองด้านความคิดเลยเรารับคนอื่นไม่ได้ ฮะมีแต่อยากให้คนอื่นรับเราเลย นะกูว่านาเรียนรู้มากนะ